สวัสดีครับ พบกันเช่นเคยนะครับคุณผู้ฟังครับกับคอลัมน์อ่านเอาเรื่องโดยผักกาดหอมนะครับซึ่งเป็นคอลัมน์ที่ตีพิมพ์ลงในหนังสือพิมพ์ไทยโพสต์นะครับหาอ่านได้ครับทั้งในเรื่องของออนไลน์หรือว่าจะเป็นเรื่องของหนังสือพิมพ์ที่เป็นฉบับก็ได้นะครับ วันนี้ตรงกับวันพุธที่ ยี่สิบสี่ เดือนสิงหาคมปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับ เรื่องราวที่ผักกาดหอมหยิบยกมาคุยในวันนี้เนี่ยจะเป็นท่าทีของพรรคเพื่อไทยกับโอกาสในการที่จะเป็นรัฐบาลทั้งในเวลานี้ ถ้ามีการยุบสภาเกิดขึ้นหรือในอนาคตแล้วใครที่เหมาะสมจะมาเป็น นายกรัฐมนตรีภายใต้การสนับสนุนโดยพรรคเพื่อไทย แค่ส่วนหนึ่งนะครับแต่ยังมีเรื่องอื่นอีกครับอย่างเช่นกระบวนการในการที่จะ จัดตั้งโค่นล้มพลเอกประยุทธ์ให้ออกจากตำแหน่งนายกรัฐมนตรีแต่ขณะเดียวกันเนี่ยกลุ่มคนที่เขาไม่เห็นด้วย เขาก็มีแนวคิดเหมือนกันว่าอาจจะต้องมีการจัดม็อบชนม็อบขึ้นมาถ้าเป็นอย่างนั้นเนี่ยมันสมควรหรือไม่อย่างไรในสภาวะที่บ้านเมืองเรากำลังจะไปในทิศทางที่ดีขึ้นนะครับ หัวข้อที่ผักกาดหอมให้ไว้คือการเมืองเรื่องต้องลุ้น นี่เป็นหัวข้อนะครับเริ่มต้นอย่างนี้ครับ มีคนกลัวครับผักกาดหอมบอกว่ามีคนกลัวคือกลัวว่าอาจจะเกิดม็อบชนม็อบขึ้นมาอีกก็ได้ที่เกิดนี่ก็เพราะกรณีนี้แหละครับคือกรณีของนายกแปดปีเนี่ยนะครับคือตอนนี้เนี่ยต้องเข้าใจอย่างหนึ่งว่า คนที่เขาอ้างว่ามีสารพัดม็อบขึงทำเนียบรัฐบาลอยู่ตอนนี้เนี่ยนะครับ อาจจะมีการปะทะกับม็อบของเสื้อแดงในอดีต ที่หันมารักลุงตู่ก็ได้ ก็ดูท่าทีของอานนท์แสนน่านซึ่งเป็นผู้ที่ริเริ่มก่อตั้งหมู่บ้านเสื้อแดงนะครับก็มีการประกาศเมื่อวานนี้เองนะครับประกาศเสียงดังฟังชัดเลยทีเดียว อานนท์บอกว่าอย่างนี้ครับบอกว่าวันนี้เนี่ย ผมได้ประสานงานหมายถึงอานนท์เนี่ยนะครับวันนี้ผมได้ประสานงานแต่ละภาคให้ส่งสัญญาณไปยังประธานหมู่บ้านประธานตำบลประธานอำเภอและก็ประธานจังหวัดต่างๆแล้วนะครับ ถ้ามีการยกมวลชนกลุ่มเล็กๆน้อยๆขึ้นมาขับไล่นายกลุงตู่ โดยที่ไม่ได้เกรงกลัวต่อกฎหมายบ้านเมืองเลยมีการป่วนบ้านป่วนเมืองกันอีกเนี่ยนะครับพวกผมก็พร้อมนะครับที่จะยกทัพเข้ากรุงเทพเพื่อปกป้องนายกรัฐมนตรีที่ชื่อว่าพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา อานนท์บอกว่าอย่างนี้ครับบอกว่าที่ผ่านมาเนี่ยนะครับพวกเราได้ใช้ความอดทนอดกลั้นกันมามากพอแล้วนะครับแต่แปลกครับ แปลกที่คนกลุ่มนี้เนี่ยไม่ยอมกลัวกฎหมายบ้านเมืองกัน แล้วยังจะมาอ้างว่ามีคนเสื้อแดงบ้างมีคนเสื้อเหลืองบ้าง มาสนับสนุนการเคลื่อนไหวของพวกตนอีกเป็นจำนวนมาก ที่ผ่านมาเราก็เห็นเห็นกันอยู่นะครับ ขนาดฟ้าดินยังไม่เป็นใจเลยนะครับแล้วถ้าเกิดมากันจริงเนี่ยพวกเราก็พร้อมเหมือนกันนะครับที่จะจัดม็อบชนม็อบขึ้นมาซึ่งถ้ามันบานปลายออกไปเนี่ยก็ขอให้ทหารเข้ามาเกี่ยวข้องอีกเหมือนกับเมื่อวันที่ ยี่สิบสอง พฤษภาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด พวกคุณยังจะทำลายประเทศไทยกันอีกหรืออย่างไร นี่คือคำพูดของอานนท์แสนน่านนะครับ แต่ผักกาดหอมบอกว่าอย่างนี้ครับบอกว่าช้าก่อนครับช้าก่อนช้าก่อนนะครับใจเย็นๆใครที่รักลุงตู่เนี่ยอย่าเพิ่งนะครับอย่าเพิ่งขนม็อบเข้ากรุงกันอย่าเพิ่งเลยตอนนี้ คือถ้าจะเป็นเนี่ยเอางี้แล้วกันขนมาได้ครับ แต่ว่าอย่าเอามาชนกันเลยนะครับเพราะว่าคนที่เดือดร้อนที่สุดเนี่ยไม่ใช่ใครหรอกครับ ก็คือลุงตู่นั่นแหละครับที่จะเป็นผู้เดือดร้อนที่สุด สถานการณ์ม็อบชนม็อบเนี่ยมันบ่งบอกถึงอะไรมันบ่งบอกถึงความล้มเหลวของรัฐนะครับซึ่งที่ผ่านมาก็เคยเกิดขึ้นแล้วครับภายใต้รัฐบาลทักษิณแล้วก็ภายใต้รัฐบาลยิ่งลักษณ์นามสกุลเดียวกันก็คือนามสกุลชินวัตรนั่นแหละครับ รัฐบาลทั้งสองชุดเนี่ย ถ้าจำกันได้นะครับ เป็นฝ่ายให้ท้ายม็อบที่ตัวเองเนี่ยสนับสนุนอยู่ เพื่อให้ไล่ขยี้ม็อบที่ต่อต้านตัวเอง สุดท้ายเป็นไงครับมันก็ไปไม่รอดด้วยกันทั้งคู่นะครับเพราะฉะนั้น อย่าเลยครับอย่าเพิ่งเอามาชนตอนนี้เด็ดขาด เอาอย่างนี้กันแล้วกัน คือเราต้องยอมรับความจริงอยู่ข้อหนึ่งนะครับว่ารัฐบาลชุดนี้เนี่ยสามารถที่จะจัดการกับม็อบได้เนียนกว่าทุกรัฐบาลที่ผ่านมานะครับ สมัยรัฐบาลอภิสิทธิ์เนี่ยเป็นยังไงครับ เจอม็อบเผาเมืองเข้าไปนี่ปรากฏว่าสุดท้ายมันก็บานปลายนะครับแล้วก็กลายเป็นสงครามกลางเมืองขนาดย่อมขึ้นมาเลยนะครับเพราะว่ามีกองกำลังติดอาวุธชุดดำไปปะทะกับเจ้าหน้าที่ตำรวจทหารเข้า สมัยรัฐบาลยิ่งลักษณ์ยิ่งหนักเลยครับเพราะว่าเจอม็อบกปปสเข้าไปแถมยังมีกองกำลังติดอาวุธ เอ็ม เจ็ดสิบเก้า คอยทำหน้าที่ในการปกป้องรัฐบาลไล่ถล่มม็อบกปปสกันตอนนั้นจำได้ใช่ไหมครับปรากฏว่าเสียชีวิตไปร่วมสามสิบคนด้วยกันก็จากนี่แหละครับจาก เอ็ม เจ็ดสิบเก้า แล้วก็อาวุธสงครามชนิดอื่นๆเนี่ยแหละครับและสุดท้ายเป็นยังไงล่ะครับ ก็ต้องถูกรัฐประหารไป ทีนี้พอมาถึงรัฐบาลลุงตู่เนี่ยถ้ามองกันอย่างตรงไปตรงมาเนี่ยผมว่ามันเลยจากจุดพีค หรือว่าจุดสูงสุดของการเผชิญหน้ากับม็อบมาแล้วนะครับน่าจะเลยมาแล้วคืออย่างนี้ สองสาม ปีมานี้เนี่ยนะครับมันเกิดม็อบขึ้นมาสารพัดเลยไม่ว่าจะเป็นม็อบสามนิ้วม็อบทะลุแก๊สม็อบทะลุฟ้าทะลุวัง กลุ่มราษฎรหกสิบสามและก็เครือข่ายล้มล้างสถาบันพระมหากษัตริย์อีกจำนวนหนึ่งเยอะแยะมาก ชุมนุมก็อย่างดุเดือดแล้วครับเรียกว่าแทบจะเผาเมืองรอบสองกันเลยนะครับแต่มาวันนี้เนี่ยม็อบทั้งหมดเนี่ยมันเลยจุดพีคมามากแล้วนะครับเพราะฉะนั้นม็อบที่ยื่นคำขาดว่าลุงตู่ต้องลาออกเพราะว่าอยู่มาครบแปดปีแล้วถ้าไม่ออกก็ถือเป็นนายกรัฐมนตรีเถื่อน ม็อบกลุ่มนี้เนี่ยถ้ามองกันอย่างตรงไปตรงมาเนี่ยนะครับก็แค่ม็อบหัวเชื้อรอบใหม่แค่นั้นเองแหละครับส่วนจะจุดติดหรือเปล่าอันนี้ยังไม่รู้ แต่ยากครับบอกตรงๆว่ายากในการที่จะจุดติดยาก เพราะอะไรล่ะครับ เอาเข้าจริงแล้วเนี่ยนะครับพรรคการเมืองที่ไล่ลุงตู่วันละสามเวลาหลังอาหารเลยเนี่ยตอนนี้พรรคนี้ยังต้องลุ้นกันแบบตุ้มๆต่อมๆเลยนะครับว่าอย่าเพิ่งยุบสภานะใจเย็นๆ คือมันไม่ใช่เรื่องที่ว่าจะรอกฎหมายเลือกตั้งสสประกาศใช้ เพียงปัจจัยเดียวเท่านั้นพรรคการเมืองนี้ไม่ได้คิดแค่นี้นะครับ ต้องไม่ลืมครับว่ายังมีปัจจัยอื่นที่จำเป็นไม่แพ้กันอยู่ ปัจจัยที่ว่านี่คืออะไรก็คือความไม่พร้อมนั่นแหละครับจะมีใครเชื่อกันบ้างไหมครับว่าถ้าหากยุบสภาวันนี้ยุบสภาพรุ่งนี้เนี่ยพรรคพลังประชารัฐพร้อมที่สุดมีคนเชื่อไหมครับ พรรคพลังประชารัฐนอกจากพร้อมแล้วเนี่ยนะครับยังจะได้คนเก่าที่ไหลออกไปเนี่ยกลับคืนมาอีกต่างหากส่วนเพื่อไทยแหละครับซึ่งเป็นฝั่งตรงข้ามกัน ดูเหมือนว่าจะพร้อมแต่ผักกาดหอมบอกว่า แต่กลับเป็นพรรคที่ยังไม่พร้อมในตอนนี้ครับเพราะอะไรครับ ก็เพราะว่าความที่เพื่อไทยเนี่ยไม่ได้มีอำนาจรัฐอยู่ในมือมานานตั้งแปดปีแล้วนะครับก็เลยทำให้เพื่อไทยเนี่ย เกิดความไม่พร้อมเกี่ยวกับปัจจัยภายนอกซึ่งต่างกับสมัยที่ทักษิณเป็นนายกนะครับอย่าลืมนะครับการเลือกตั้งเมื่อปี สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด เนี่ยตอนนั้นทักษิณมีทุกอย่างในมือครบ อำนาจเงินมีไหมมีครับอำนาจรัฐล่ะครับมีครับอำนาจเหนือพรรคร่วมรัฐบาลล่ะครับก็มีเหมือนกันครับ นั่นแหละครับเลยทำให้การเลือกตั้งคราวนั้นเนี่ยถึงได้เกิดผลออกมาในรูปแบบของแลนสไลด์นั่นแหละครับแต่ว่าครั้งนี้เนี่ยมันไม่ได้เป็นแบบนั้นนะครับอย่าลืมสถานการณ์นายกแปดปีเองเนี่ยกลับทำให้พรรคเพื่อไทยต้องอยู่ในสภาวะที่เรียกว่ากลืนไม่เข้าคายไม่ออก เรื่องไหนล่ะครับก็เรื่องแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีครับถ้าสมมติลุงตู่เนี่ยเกิดอุบัติเหตุทางการเมืองและต้องจบลงแค่นี้มันจะเกิดอะไรขึ้น เอาอย่างนี้กันแล้วกันไปฟังคำให้สัมภาษณ์ของชลน่านศรีแก้วคำให้สัมภาษณ์เนี่ย มันสะท้อนให้เห็นถึงความไม่ชัดเจนในโครงสร้างของพรรคเพื่อไทยโดยเฉพาะในระดับบน เอาละอย่างน้อยๆเนี่ย เราก็จะได้เห็นนะครับว่าตำแหน่งหัวหน้าพรรคเพื่อไทยเนี่ยจริงๆแล้วหัวหน้าพรรคเฉยๆนะครับแต่ไม่ได้มีบทบาทอะไรเลยครับในการที่จะมาตัดสินใจทางการเมืองขั้นสุดท้ายเลยไม่มีเลยเพราะว่าในพรรคเพื่อไทยยังมีคนที่เหนือกว่าหัวหน้าพรรค ชลน่านบอกว่าอย่างนี้ บอกว่าเรามีรายชื่อ คนในพรรคเราพร้อมอยู่แล้ว กรณีคุณหญิงสุดารัตน์เกยุราพันธ์ ย้ายไปอยู่พรรคอื่นเนี่ยเราก็จะเสนอคนที่เราสามารถเสนอขึ้นไปได้ คุณชัชชาติสิทธิพันธ์ผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครถ้าหากว่าพรรคจะเสนอก็ยังเสนอได้อยู่เพราะว่าอยู่ในบัญชีรายชื่อแต่ก็ต้องดูว่าอยู่ในเงื่อนไขที่เหมาะสมหรือไม่ นอกจากนี้ก็จะมีการเสนอชื่อคุณชัยเกษมนิติสิริอีกด้วยนี่คือคำพูดของชลน่านศรีแก้ว หัวหน้าพรรคนะครับขีดเส้นใต้คำว่าหัวหน้าพรรคเพื่อไทย ผักกาดหอมบอกว่าฟังดูแล้วเนี่ยมันก็เหมือนกับไม่มีอะไร แต่พรรคเพื่อไทยเนี่ยจะเกิดปัญหาอย่างมากทีเดียวนะครับถ้าหากว่าต้องเลือกนายกรัฐมนตรีกันใหม่ในเร็วๆนี้ เพราะอะไรครับเพราะว่าการที่จะกลับเข้ามาพรรคเพื่อไทยเพื่อเป็นแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีของคนที่ชื่อว่าชัชชาติเนี่ย หลายคนในพรรคเพื่อไทยไม่ปลื้มนะครับบอกให้ก่อนเลยไม่ปลื้มแน่นอนและคนคนนั้นเนี่ยชัดๆเลยก็คือทักษิณนั่นแหละครับที่ไม่ปลื้ม แต่คนของพรรคเพื่อไทยเนี่ยส่วนใหญ่จะเห็นด้วยเพราะว่ากระแสชัชชาติ fever กำลังมาแรงซึ่งแน่นอนล่ะครับอาจจะส่งผลด้านบวกต่อการเลือกตั้งอย่างมหาศาลเลยทีเดียว การให้ชัชชาติเป็นคู่แข่งกับอุ๊งอิ๊ง ซึ่งทักษิณเนี่ยวางตัวเอาไว้ชัดเจนแล้วเนี่ยนะครับทักษิณอาจจะมองว่าเป็นปัญหาครับเพราะว่ามันจะเสียระบบของเขาและทักษิณเองเนี่ยก็ไม่ได้วางน้ำหนักไปที่ชัชชาติเพื่อให้เป็นทายาททางการเมืองเอาไว้ไม่ได้วางตั้งแต่แรกด้วยซ้ำไปนะครับเพราะฉะนั้นทักษิณไม่มีทางหรอกครับ ไม่มีทางเลยที่จะให้ชัชชาติเนี่ยกลับพรรคเพื่อไทย ไม่มีทางครับ แต่ไอ้ครั้นจะให้ชัยเกษมนิติสิริเป็นนายกรัฐมนตรีเนี่ย เอาละแม้จะเป็นคนที่ทักษิณไว้ใจที่สุดก็ตาม ในสามคนนี้นะครับที่เสนอชื่อไปแล้วเนี่ย แต่มันอาจจะเกิดผลลบอย่างที่คาดไม่ถึงได้เช่นกันเพราะอะไรครับเพราะว่าชัยเกษมนิติสิริไม่ใช่นักบริหารนะครับ เป็นอดีตข้าราชการ เป็นนักกฎหมาย ขณะเดียวกันเนี่ยวาระการดำรงตำแหน่งของนายกรัฐมนตรีที่เหลืออีกเพียงไม่กี่เดือนเนี่ยนะครับท่ามกลางสถานการณ์ทางการเมืองและก็เศรษฐกิจที่มันซับซ้อนกว่าเดิมมากเลยถ้าหากว่าเพื่อไทยดิ้นรนที่จะเป็นรัฐบาลให้ได้ มันก็ต้องเจอกับปัญหาสารพัดสารพันเลยนะครับพูดง่ายๆว่าเจอจนกระทั่งอาจจะไปเสียศูนย์ตอนเลือกตั้งในช่วงกลางปีหน้าก็เป็นไปได้เหมือนกัน เพราะฉะนั้นเนี่ยสรุปอย่างนี้ครับ สรุปก็คือเพื่อไทยเนี่ยยังไม่อยากให้ยุบสภาหรอกครับ ยังไม่อยากให้มีการเลือกนายกคนใหม่หรอกครับเพียงแต่ว่ามันเป็นเกมทางการเมืองแค่นั้นเองซึ่งมันต้องเล่นไปตามเกมก็แค่นั้นแหละครับอย่างเช่นกรณีร่างพระราชบัญญัติงบประมาณเนี่ยเพื่อไทยเองก็ต้องกัดฟันพูดกันเลยนะครับว่าโหวตคว่ำแน่นอน แต่พูดไปอย่างนั้นเนี่ยใจก็ตุ้มๆต่อมๆไปว่าถ้าหากสสรัฐบาลเกิดเล่นเกมไม่ร่วมโหวตด้วย กฎหมายมันก็จะตกไปซึ่งแปลว่าอะไรครับถ้ากฎหมายตกนายกก็ต้องรับผิดชอบด้วยการยุบสภาเลือกตั้งใหม่แต่ เลือกตั้งใหม่วันนี้พรุ่งนี้มันคือกติกาเดิมนะครับอย่าลืมเพราะว่ากฎหมายเลือกตั้งฉบับไหนเนี่ยมันยังประกาศใช้ไม่ทัน นี่แหละครับคือสิ่งที่เพื่อไทยเขากังวลอยู่อันนี้ผมแค่ยกตัวอย่างผมนี่หมายถึงผักกาดหอมนะครับแค่ยกตัวอย่างให้ฟังเท่านั้นเองนะครับเห็นไหมครับว่ามันต้องลุ้นกันหมดแหละครับทุกเรื่องทุกราวไปนะครับ